สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหนังฮีโร่ในฝั่งของ Sony กันบ้างดีกว่า ซึ่งเราจะไม่นับความร่วมมือที่ทำกัน MCU กับ Sony อย่างหนัง Spider-Man ในเวอร์ชั่นของ Tom Holland นะครับ ก็คือ Spider-Man Homecoming Spider-Man Far From Home Spider-Man No Way Home อันนี้ไม่นับนะครับ นับเฉพาะหนังเดี่ยวๆที่ Sony ทำออกมา แล้วก็ไม่ได้นับแอนิเมชันอย่าง Spider-Man Into the Spider-Verse แล้วก็รวมไปถึงภาค 2 ของมันอย่าง Across the Spider-Verse ด้วยไอแอนิเมชันเนี่ยทำออกมา 10 เต็ม 10 ดีมากๆ แต่กลับกลายเป็นว่าในหนังจักรวาลฮีโร่ที่เกี่ยวกับ Spider-Man ทำออกมายอดแย่เลยนะครับ กระแสตอบรับจากผู้ชมเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับผมอาจจะมีดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นเวนอมภาคหนึ่งแล้วกัน แต่มันก็ไม่ได้ปังปัวอะไรมากนะครับผม แล้วเวนอม2เนี่ยอันนี้ก็ดับอนาถเลยนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าไม่สนุกเลยนะ หนักกว่านั้นอีกพอเวนอม2เสร็จปุ๊บมีอะไรพังอีกอะมอร์เบียสก็พังนะครับผม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเห็นได้เลยว่าหนังมันไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แล้วถามว่าทำไมโซนี่ถึงไม่สามารถทำหนังที่ดีออกมาได้อย่างนั้นหรอ นอกจากนั้นเองเนี่ยเขายังมีโปรเจกต์เอลมูโตมาอีกถูกไหมไอ้นักมวยปล้ำของสไปเดอร์แมนเนี่ยหรือว่าจะเป็นมาดามเว็บที่กำลังจะเข้าฉายพูดตรงๆ ผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูมาดามเว็บนะครับแต่ฟังจากรีวิวแรกมาแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนที่รีวิวแรกห่วยขนาดนี้มาก่อน คือรีวิวแรกเองเนี่ยด่ายับเลยแล้วก็เปิดเผยมาเลยว่าหนังเนี่ยเหมือนหนังฮีโร่ยุคเก่า ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับผมอย่างหนังเวนอม2หรือมอร์เบียสเองเนี่ยนะครับก็มีความเป็นซูเปอร์ฮีโร่เก่าอย่างช่วงยุค 2000 โซนี่ทำได้ดีไหมทำได้ดีในตอนนั้นนะเมื่อปี 2000 ทำได้ดีอย่าง Spider-Man เวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์เนี่ยก็ออกมาประสบความสำเร็จมากๆเลยถูกปะแต่ทีเนี้ยเองเนี่ยมันก็เริ่มร่วงหล่นมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้แล้วถามว่าทำไมโซนี่อย่างในมาดามเว็บเองถึงไม่เอาตัวละครสไปเดอร์แมนมาด้วยโซนี่บอกว่ามันจะเป็นการแย่งความสนใจจากตัวเอกแต่ทีนี้เองอะตัวเอกมันเป็นตัวที่ไม่มีใครรู้จักมาก่อนนะครับผมมันเป็นตัวที่ไม่ได้อยู่ในจอภาพยนตร์มาก่อน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะให้ผู้ชมมานั่งจินตนาการเองอะมันก็คงจะยากมอร์เบียสเองเนี่ยก็เจอปัญหานี้เหมือนกันว่าคนไม่รู้จักมอร์เบียสมาก่อนนี่แล้วก็จาเร็ดเลโตเองถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงดีแต่พอบทมันไม่ดีอ่ะจะเล่นดีแค่ไหนก็เท่านั้นนะถูกไหมเวนอมเนี่ยข้อดีหน่อยอย่างน้อยอ่ะเคยปรากฏตัวออกมาแล้วในหนัง Spider-Man ภาค 3 ที่เล่นโดยโทบี้แม็กไกวร์หนังภาคนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้ออกมายอดเยี่ยมมากแล้วกัน แต่ด้วยความที่ว่าเป็นหนัง Spider-Man Trilogy ของโทบี้แม็กไกวร์ผมก็รู้สึกว่ามันก็ออกมาได้ดีกว่าหนังยุคปัจจุบัน เพราะว่าในยุคนั้นเองเนี่ย Spider-Man ภาค1อ่ะทำออกมาได้ดีมากๆ ภาค 2 ผมก็ยังชอบอยู่ แต่ภาค 3 เนี่ยอาจจะ drop ลงมาหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้แย่ในระดับเดียวกับทางฝั่งของหนังใหม่ๆ ที่มันปรากฏออกมาอย่างเวนอม2 หรือว่าทางฝั่งของมอร์เบียสอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าให้ถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโซนี่ทำไมโซนี่นั้นถึงไม่สามารถทำหนังปังๆในหนังซูเปอร์ฮีโร่ของตัวเองออกมาได้ สำหรับผมเองถ้าผมมาวิเคราะห์ดูอันนี้บอกเลยว่าเป็นความเห็นส่วนตัวละกันครับผมว่าโซนี่เนี่ยเขาติดอยู่กับความสำเร็จเดิมติดอยู่กับพล็อตแบบเดิมๆการทำหนังแบบเดิมๆแค่ใช้เทคโนโลยีอันใหม่เข้ามาทำให้มันทำได้ง่ายขึ้นลดต้นทุนได้มากขึ้นครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเนื้อหาของหนังจริงๆอ่ะจะเปลี่ยนนักแสดงเปลี่ยนอะไรก็ตามอ่ะคอของหนังมันคือการถ่ายทำการตัดต่อแล้วก็เนื้อเรื่องถูกไหมตัดต่อที่ดีเนี่ยก็ช่วยเนื้อเรื่องที่แย่ได้ในระดับหนึ่งหรือว่าเนื้อเรื่องที่ดีเนี่ยก็อาจจะช่วยการตัดต่อที่แย่ได้แต่โซนี่เนี่ยขาด2สิ่งนี้ไปเลยครับผมทำได้ดีนะในยุคก่อนแต่เอาสิ่งในยุคก่อนนะมันเอามาในปัจจุบันไม่ได้มันต้องมีการอัปเกรดมันต้องมีการเปลี่ยนมุมมองให้มันเข้ากับสมัยให้มันทันสมัยมากขึ้นครับตรงนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่าจุดหลักๆที่โซนี่ต้องแก้เลยอ่ะดูจากหนังเวนอม2ก็ดีหรือว่าเป็นมอร์เบียสก็ดีหรือแม้แต่เวนอมภาค1หรือว่าจะเป็นย้อนกลับไปอย่าง Amazing Spider-Man เนี่ยยังโอเคยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แบบโอ้ยอดเยี่ยมสุดว้าวอะถูกไหมแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอะแต่ผมคิดว่ามันก็เริ่มเห็นว่าสังคมในยุคอะมันเริ่มจะเปลี่ยนไปจากความสำเร็จยุคก่อนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผลงานชิ้นโบแดงของโซนี่ในแง่มุมของหนังฮีโร่เลยผมก็มองว่าเป็น Spider-Man Tobey Maguire ภาค1เป็น Spider-Man Tobey Maguire ภาค2ที่เหลือเนี่ยเอา Venom ไอ้ภาค3มันไม่นับเหมือนกันนะ Venom ภาคแรกก็ไม่นับว่ามันยอดเยี่ยมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการจะกลับไปยอดเยี่ยมอีกครั้งอะโซนี่ต้องหาจุดแข็งที่มันเป็นจุดแข็งของยุคนี้ไม่ใช่เอาจุดแข็งจากยุคเก่าเข้ามาทำใหม่มาดูซิว่าหนังปัจจุบันเนี่ยทำยังไงมันถึงจะสำเร็จไม่ใช่ว่าเอาแบบเดิมมาก๊อปวางไอ้สิ่งเดิมที่เคยสำเร็จในวันนั้นไม่ได้แปลว่ามันจะสำเร็จในวันนี้นะครับแล้วคนเองเนี่ยในตอนนี้ก็รู้สึกว่าเบื่อหนังฮีโร่แล้วด้วยการเอา anti-hero เข้ามาเนี่ยก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเดี๋ยวจะมี Kraven the Hunter มาถูกไหมหลายๆคนก็ตั้งเป้ากับ Kraven เอาไว้ว่ามันน่าจะออกมาดีเพราะว่าหนึ่งเลยมันอาจจะโชว์ความโหดเป็นเรท R แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องมารอดูที่การตัดต่อหรือว่าเนื้อเรื่องอยู่ดีไม่แน่ Kraven the Hunter เนี่ยอาจจะเป็นหนังที่ช่วยจักรวาลโซนี่เอาไว้ก็ได้นะครับเพราะหากเราดูกันตอนนี้เองเนี่ยกระแสมาดามเว็บก็แย่สุดๆเลยอ่ะรีวิวแรกคือแบบแย่บรมมาแย่แย่กว่านี้ไม่ได้แล้วครับผมแย่ยิ่งกว่า The Amazing Spider-Man แย่ยิ่งกว่า Venom ภาค 2 จะบอกว่าแย่อยู่ในระดับเดียวกับ Morbius เลยก็คงจะถูกนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเกณฑ์ของหนังเรื่องนี้มีแววเจ๊งค่อนข้างสูงนะถึงแม้ว่าทุนจะไม่ถึง100 ล้านแต่ถ้าหนังทำกำไรเองอาจจะข้อมูลคร่าวๆหนังเองก็ต้องทำรายได้มากกว่า200ล้านดอลลาร์อยู่ดีครับมันอาจจะมาช่วงวาเลนไทน์อย่างน้อยคู่รักไปดูกันก็คงจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ทว่าถ้าสุดท้ายหนังมันออกมาห่วยมันก็คงจะไปต่อไม่ได้ด้วยตัวของมันเองครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World Daily ที่มาพูดถึงสาเหตุที่ว่าทำไมโซนี่ถึงทำหนังออกมาในช่วงหลังๆเนี่ยแป๊กทุกเรื่องไม่ปังสักเรื่องเดียวเลยไม่ได้ทำมาเพื่อจะ ทับถมให้จมดิน แต่เราทำมาเพื่อให้เห็นว่ามันมีข้อเสียยังไง และอยากจะให้โซนี่ปรับยังไง เพราะสุดท้ายเนี่ยสิทธิ์การทำหนัง Spider-Man และรวมไปถึงตัวละครของ Spider-Man ก็ยังอยู่ที่โซนี่อยู่ดี และการทำหนังดีๆออกมา มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆเนี่ยได้กำไรถูกไหมเพราะว่าเราเลือกไม่ได้นี่โซนี่ทำได้แค่คนเดียวอะโซนี่อาจจะไปเจรจากับ Marvel ได้บางส่วน แต่โดยรวมสิทธิ์ก็อยู่ที่โซนี่อยู่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่แฟนๆอยากจะหวังให้ทำได้ก็คือโซนี่ได้โปรดช่วยทำหนังดีๆ เกี่ยวกับ Spider-Man เกี่ยวกับตัวละครใน Spider-Man ออกมาให้ผู้ชมที่เป็นแฟนคลับที่รักตัวละคร Spider-Man รัก Marvel ให้เราได้ดูกันทีเถอะครับ ช่วยกันติช่วยกันปรับปรุงช่วยกันวิจารณ์จะได้ทำให้วงการหนังมันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมหรือว่าคิดว่าข้อเสียเนี่ยมันอยู่ที่อื่น มันต้องปรับตรงอื่นถึงจะมายิ่งใหญ่ถึงจะกลับมาดีได้ มาอยู่ตรงไหนก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้แล้วกัน ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ